ต้มยำไข่ปลาคอนะครับไข่ปลาช่อนนะครับหรือไข่ปลาคอเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นหมกไข่ปลาคอ คือกันครับไข่ผสมพุง โอ้ ตักยากนะอันนี้ไข่ มีแดดเอา ชิมหมกเลยนะ โอ้ ทั้งไข่ทั้งพุง นะครับปลาช่อน แซ่บครับหอมไข่ คอนะ พุงยิ่งพุงไข่นี่ หายาก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั่วประเทศไทยและก็สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวสู่ผู้สุคนเด้อครับเอามื้อนี้พบกับบ่าวโก้รองท้อง Channel นะครับมื้อนี้บ่าวโก้ก็พามากิน ต้มยำไข่ปลาคอนะครับไข่ปลาช่อนนะครับหรือไข่ปลาคอเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นหมกไข่ปลาคอ คือกันครับหมกไข่ปลาคอหรือไข่ปลาช่อนเนี่ยคือกันนะครับนี่เป็นหมกนะครับนี่ เป็นหมกไข่แล้วก็มีผสมพุงอันนี้เป็นหมกครับ โอ้ ไข่ล้วนเลยครับพี่ เด้อ ไข่ ปลาคอไข่ผสมพุง โอ้ ตักยากนะอันนี้ไข่ กับพุงนะครับต้ม อู้ลายครับเนี่ย ใส่มาไว้แล้วก็มากินกับ ไอ้ ต้มยำกินกับไอ้ หมกนะครับ เอา กินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ มีข้าวเหนียวมา กินนำนะครับแล้วก็มีผัก สลัดนะครับมากับลายชนิดแล้วก็มีสะระแหน่ด้วยนะครับมื้อนี้ยาม สวยๆแล้วครับ ยามสวยๆแล้วมื้อนี้เริ่มฮ้อนครับมื้อนี้มีแดดมานะครับ ฝนบ่ตกมามือสองมือแล้วครับ มีแดดเอา ชิมหมกเลยนะโอ้ ทั้งไข่ทั้งพุง นะครับปลาช่อน แซ่บครับหอมไอ้ หอมเครื่อง พริกข่าตะไคร้ หอมแดง ใส่เข้าไป ให้เป็นพุงปลาช่อนไข่ปลาช่อนแท้ๆนะครับปลาคอแท้ๆนะ ต้มไปน้ำมันนี่ไม่ค่อยมีมันเลยครับ โอ้แซ่บครับ ห้ายาครับพุงปลาคอนะ พุงยิ่งพุงไข่นะ ห้ายาก ถ้าพุงแท้ๆนะครับ ต้มยำหรือว่านี่มันอีบ่มีมันเลย บางทีไปซื้อพุง ปลาช่อนมาใช่ไหมครับ เอามาต้มหูมันแพบแสดงว่าบ่แม่นพุงปลาช่อนแล้วครับ ช่อนไม่ค่อยมีมันเลย โอ้ พุงไข่ดีจังครับ ไข่พุง ไล่เลยครับนะ พุงไข่เน้นๆเลย เนี่ยเบิ่ง ไข่ที่หมกนะครับ โอ้ แซ่บครับพุงปลา คอนะ ไข่ปลาคอนะ บกแข้งบูฟืด หวานไล่ครับพี่น้อง ได้กินมาแล้ว หมกพุง ใช่ครับ หายากครับอยากกินมา นานแล้ว พุงกับไข่ปลาคอนะ ให้ได้กินล้วนๆสะใจครับ เอาไป เฮ็ดกินกันได้นะครับ หมกไข่พุงปลาช่อนถ้าเป็นปลาช่อนปลาคอแท้ๆนะ แซ่บครับ ต้มยำนี้น้ำไม่บ่มีมันเลยครับ ถ้าปรุงแท้ๆนะ ถ้าบ่แท้น้ำมันเยิ้มเคยซื้อมาโอ้โหโดนล็อกค่ายมา กินไปแล้วมันก็แบบเลี่ยนๆนะครับ มีแค่แซ่บบ่มีเลี่ยนนะครับ ตัวคอนี่โอ้ มันแซ่บ โอ้กับผักแซ่บครับมื้อนี้ ผักสลัดกรอบดีจัง ถามแม่ค้าขายก็ว่ามีตลอดบ่ครับว่าบ่มีตลอดครับเป็นบางช่วง ช่วงจังหวะไปเจอพอดีก็ได้กิน <laughs> หายากนะครับ ส่วนมากมีบ่แท้แล้วก็ปนกันได้ บน หมดแล้วครับ หมกถุง ครับ ต้มกันหมดแล้วครับ <coughs> แซ่บครับ อู้ นี่ ซดน้ำเกลี้ยงเลย <coughs> เบิดเลยครับ น้ำแห้ง น้ำแห้งเลย น้ำหวานสมุนไพรครับ ปิดฝาเขาครับ หมดแล้วมั้ยเนี่ย ครับ มื้อนี้เมนูเป็นหมกทั้งพุงทั้งไข่นะครับ รวมกัน อู้ แซ่บครับ มื้อนี้แซ่บหลาย เป็นปลาค่อแท้ๆ เป็นของปลาค่อแท้นะครับ พุง บ่ได้ปนไม่หยังมา บ่มีมัน บ่เลี่ยนเลยครับ เคยซื้อมาหลายเจ้า ซื้อพุงมันมา มาต้มกับมันแผบลอยหน้าเต็ม อันนี้บ่มีมันเลยครับ แซ่บครับ เมนูนี้กินหมดเกลี้ยงเลยครับ เอา กินข้าวยำซอยๆ ครับ มื้อนี้กับบ่าวโก้นะครับ เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย คลิปหน้านะครับ บ่าวโก้สิพาไปทำหยังกินหยังก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวโก้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ